โอเค วันนี้ไอตอนนี้ วันนี้ตอนนี้ เราก็อยู่ที่วัดนักซานซา มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่สีขาวอยู่บนเขา แล้วก็มีเป็นเหมือน เป็นบ้านหลังๆอ่ะ ที่ไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ ที่นี่เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมหลาย หลายสไตล์อะ ที่เนี้ย ก็มาไหว้กันได้ แต่ทางขึ้นเขามาก็เหนื่อยนิดนึงจอดรถข้างล่าง 피곤해요? 안 피곤해요? ไอ้ทางขึ้นลงเดินสองทาง เราเลือกทางที่ใกล้ที่สุดขึ้นมา แต่เลือกทางไกลลงไป ขึ้นลงคนละทางได้ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีบน บนเขาเนาะ มันจะเป็นทางขึ้นขึ้นลงลงเรามาถึงวัดนักซานซาแล้ว ที่นี่ค่าเข้าประมาณ สี่พัน วอนต่อคน คนละ สี่พัน วอน อยากไปประภาคารตรงนู้น ตรงนู้น แต่ฝนตกปรอยๆนี่แมปทางขึ้นไป กว้างมาก ท่าทางจะเหนื่อย โอเค ตอนนี้เรามาถึง เป็นเจ้าแม่กวนอิมพันมือเนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปดู
아, 뭐
ปากกคิดอะไรวะ
이게 고수 아니야? 응. 이런 거 엄청 좋아하네. 하나 다른 거더라고.
ถอดรองเท้าไม่ได้ ไม่ได้เข้าไป แต่สวยเนาะ ไว้ข้างนอกเอา เนี่ย เป็นประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงเจ้าแม่กวนอิมเลยดีกว่า องค์ใหญ่สีขาวด้านบน โอเค ตอนนี้เรากำลังจะไปที่เจ้าแม่กวนอิม ที่โอ้ซาจินซาจินจิกอโอเค โอเค อยู่ทางนู้น เราต้องอ้อมตรงนี้ไป นี่ เลี้ยงหิน น่าจะเป็นความเชื่อ มีตลอดทางเลย อันนี้ดอกลาเวนเดอร์ ท่านพง มาใจโย
อืม น่าจะ
ตอนนี้เป็นหน้าร้อนมรสุมเข้า เดี๋ยวหน้าฤดูใบไม้ร่วงออทัมกำลังจะมา ใบนี้มันก็จะเป็นแดงๆหมดเลยบรรยากาศคือดีมาก ไกลๆนู่นคือทะเล ที่เป็นภูเขา เสียงหอบ เหนื่อยอยู่คนเดียว แอนไม่ปิดแมสด้วย ไม่มีคน หายใจไม่ออก ต่อ โอเค ตอนนี้เราถึงแล้ว เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ ก็จะมีการจุดเทียน ไม่ซื้อเทียนหรอก ก็จุดเทียน เดี๋ยวพาไปดูวิวก่อน มีทางขึ้นลงสองทาง เลือกเอา ไกลกับใกล้ โอเค นี่ เดี๋ยวจะลองไปที่ไลท์เฮาส์สีส้ม มุมร้อยแปดสิบองศา โอเค ตอนนี้เราไปไหว้พระก่อน <laughs> ไหว้พระถ่ายรูป แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อันยอง จะบอกว่ามีศาลาเล็กๆแบบเนี้ย เต็มเลย มีพระทุกอัน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเทพเจ้า แล้วก็เจ้าแม่กวนอิม ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแล้ว พระท่านก็ตีระฆังบอกเวลา นี่เป็นจุดชมวิวที่เราลงมาจาก เอ่อ เจ้าแม่กวนอิมด้านบน เป็นมหาสมุทรแปซิฟิก ค่ะจ้ะ บรรยากาศดีดี โอเค หลังจากที่ออกมาจากวัดนักซานซาละ ตอนนี้เราจะไปที่บีชกัน แต่ไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าฝนตก น้ำเยอะ น้ำแรง คลื่นแรง เดี๋ยวเดินไปดูกัน ไหนโซชิมบอม ไม่สวย คลื่นแรง โซโช ที่นี่เรียกว่าซอรักบีช right เนาะ อ่า not ซอรักบีช จอง ชองอัมเฮ บีช ชองอัมเฮซูยกจัง คล้ายๆบางแสนบ้านเราเลยเนาะ โอเค go จะบอกว่า บีชนี้ไม่สวย คนไปเล่นน้ำที่บีชตรงนักซานอะสวยกว่า หรือไม่ก็ไปที่ยางยางบีชสวยกว่า ดูดิ เป็นหิน ที่นี่เป็นหิน ขับรถแวะมาดูเฉย เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินต่อ แต่เขาก็มีกั้นให้นะ ว่าเล่นน้ำได้แค่ไหน แต่สั้นมากเลย แค่ทุ่นสีเหลืองๆ เดี๋ยวให้ดู แค่เนี้ย โอเค ตอนนี้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหาร บ๊ายบาย